ช่องทางนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะ พี่น้องแฟนๆ ช่องถูกใจไลค์แชร์เลขเด็ดเลขดังนะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีเลขเด็ดเลขดัง จากหลายๆอาจารย์มาให้รับชมกันนะคะ เลขเด็ดของแอดสาวสวนแตงก็ปล่อยมาแล้วนะคะ ทั้งสองตัวและก็สามตัวนะคะ ซึ่งพี่น้องคอหวยทั้งหลายก็เตรียมส่องกันเลยนะคะ ก็ได้จัดมาเน้นๆแล้วนะคะสำหรับเป็นชุดสรุป ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ แอดสาวสวนแตงงวดนี้เลขสามตัวให้เก้าเจ็ดห้า เก้าหนึ่งห้า สี่เก้าห้า สามแปดห้า สามศูนย์ห้า ส่วนเลขสองตัว หนึ่งห้า เจ็ดห้า แปดห้า เก้าหนึ่ง เก้าสี่ แล้วก็เก้าห้า แล้วก็เจ็ดสี่นะคะสำหรับเลขของแอดสาวสวนแตงนะคะ เลขปู่คำแสนก็มาแล้วนะคะ จัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ ปล่อยเลขหกตัวตรงๆไม่กักค่ะ เลขที่ปู่ให้ ห้าแปดแปด หนึ่งเจ็ดแปด แล้วก็ห้าแปดนะคะสำหรับเลขของปู่คำแสนนะคะ เลขของคำภีร์เรียงเบอร์โค้งสุดท้าย ให้เด่นบนหนึ่งกับแปดนะคะ เลขที่ให้สามตัวก็มีห้าหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหก สองแปดสาม สี่แปดหก ชุดสองตัวก็ให้หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งหก แปดศูนย์ แปดสี่ แปดสาม แปดหก ส่วนเด่นล่างให้ศูนย์กับเจ็ดนะคะ มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด นะคะสำหรับคำภีร์เรียงเบอร์โค้งสุดท้ายนะคะ มาต่อกันที่เลขของคนไทยบ้านนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆสำหรับเลขสองตัวตรงๆนะคะ งวดนี้คนไทยบ้านก็ไม่พลาดที่จะปล่อยเลขเด็ดออกมานะคะ เรียกได้ว่าเป็นความหวังของคอหวยและนักเสี่ยงโชคกันเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูนะคะว่าคนไทยบ้านให้เลขอะไรงวดนี้นะคะ งวดนี้คนไทยบ้านให้เลขสามตัวนะคะ หนึ่งเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดเก้า ส่วนเลขสองตัวให้เจ็ดแปด เจ็ดเก้ หนึ่งเจ็ด ห้าแปด แล้วก็สองแปดนะคะ สำหรับเลขของคนไทยบ้านนะคะ มาต่อกันที่เลขแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ งวดนี้ก็ได้ปรับสูตรเพิ่มนะคะ ซึ่งเลขก็ปล่อยมาแล้วนะคะแปดชุดพารวยนะคะ ก็มีเลขบนเน้นๆนะคะ มีเลขห้าแปด เก้าแปด สองแปด สี่แปด ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ สองศูนย์ และก็สี่ศูนย์นะคะ สำหรับเลขของแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูล ขอให้ทุกท่านโชคดี รวยๆ เฮงๆ ค่ะ